สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้าก็มาอัปเดตข่าวกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะว่ามีผู้ที่ ได้รับเงินไปแล้วนะคะกี่ล้านคนนะคะซึ่งนะคะในเนื้อหาข่าวนะคะที่ต้าจะเอามาอัปเดตในวันนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับเงินในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ค่ะทางกระทรวงการคลังนะคะแจ้งออกมาว่านะคะในวันนี้นะคะมีการโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่รอรับเงินนะคะอยู่ที่ 1.1 ล้านคนนะคะซึ่งยอดที่จ่ายในวันนี้นะคะจะเป็นผู้ที่รอรับเงินในรอบที่2นะคะก็คือในยอด 1.1 ล้านคนนะคะเป็นคนที่เคยได้รับเงินมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะซึ่งวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะได้เป็นวันหยุดนะคะซึ่งไม่มีการจ่ายเงินนะคะฉะนั้นแล้วนะคะในวันนี้นะคะวันที่ 11 พฤษภาคมจึงได้ยกยอดมาจ่ายในวันจันทร์นะจำนวน 1.1 ล้านคนนะคะโดยคนเหล่านี้นะคะเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์รายเดิมนะคะโดยที่ได้รับเงินงวดแรกไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ส่วนคนที่ยังคงรออยู่นะคะก็คือสถานะใหม่นี้ก็คือยังคงรออยู่ 2.4 ล้านคนนี้คือยังไม่ได้รับเงินนะคะจะเริ่มจ่ายเงินนะคะในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งจะมีจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ รอรับเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอยู่ที่ 1.6 ล้านคนนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะจะเป็นรายใหม่ที่เพิ่งได้เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็สถานะที่อยู่นะคะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะแก้ไขบัญชีนะคะเรามารอลุ้นกันทีว่า2สถานะนี้ที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะเป็นรายใหม่ที่ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะถ้าจะได้รับก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะในของกลุ่ม2กลุ่มนี้นะคะก็มารอลุ้นกันอีกทีว่าพรุ่งนี้เราจะได้รับเงินตอนกี่โมงนะคะแล้วก็ ให้มันลุ้นกันว่าสถานะเราจะเปลี่ยนไหมนะคะจะมีข้อความแจ้งมาบอกเราหรือไม่นะคะบางทีนะคะข้อความอาจจะมาทีหลังนะคะเงินเข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเป็นได้นะคะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้เรามารอลุ้นกันนะคะว่า2สถานะนี้จะได้รับเงินนะคะจะเป็นล็อตใหญ่เลยนะคะที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะทำการโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่อยู่ใน2สถานะนี้นะคะ ค่ะส่วนใครที่อยู่ใน2สถานะนี้นะคะเราก็มารอลุ้นนะคะว่าเงินจะเข้าบัญชีเราตอนไหนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะเข้าใจความรู้สึกของการรอคอยมันเป็นอะไรที่แสนทรมานนะคะขอให้ทุกคนสู้และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพรุ่งนี้ได้รับเงินกันทุกท่านเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Keetar Studio ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ